สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มตัวแทนนิสิตและผู้อัญเชิญพระเกี้ยวแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วันนี้ครับเราได้คำท้ามาจากผู้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้มาทำภารกิจ Ice Bucket Challenge Thailand ครับ
ครับซึ่งเราจะนำเงินนะครับไปช่วยบริจาคให้กับผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับหรือ เอ แอล เอส ครับซึ่งเราได้ทำการบริจาคเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และพวกเรานะครับขอท้าต่อไปที่
ยอดประธานจัดงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบ ครับ
อ่าต่อมาครับ
CU Band ครับ
และ
และพี่อาร์ม KPN ครับผมซึ่งเป็นรุ่นพี่กลุ่มตัวแทนนิสิตรุ่นที่ หกสิบเจ็ด ครับผม
อ่านะครับ อย่าลืมนะครับ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในการรับคำท้าของพวกเรา สู้ๆนะครับ
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What?